ท้ายคลิปนี้ก็อยากจะขอฝาก TikTok ของพี่โอ ซึ่งเพิ่งจะเริ่มเปิดใช้งานเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาพร้อมๆกับ Fast ที่จีนเลยนะครับ ก็หลังจากที่ไปโพสต์ TikTok แล้วก็ปรากฏว่ามีน้องๆเพื่อนๆ พี่ๆในในนั้นแหละ ให้การต้อนรับดีมากคือมียอดวิวสูงมากแป๊บเดียวสัปดาห์เดียวก็ได้รวมๆกันไป ห้าพัน วิวแล้วมากกว่า YouTube เยอะเลย ก็เลยไปแบ่งเวลาให้ตรงนั้นโพสต์วันละ สาม คลิปนะครับ มีคลิปข่าว คลิปข่าวข่าวบันเทิง มีความรู้เรื่องภาษาไทย มีกลอนที่พี่โอแต่งเอง แล้วก็มีร้องเพลงที่พี่โอร้องเอง แล้วก็ร้องร่วมกับเพื่อนด้วย ก็เป็นไลฟ์สไตล์ส่วนตัวในนั้นนะครับ นอกเหนือจาก Blockdit นอกเหนือจาก Twitter ซึ่งยังไม่ได้โพสต์อะไรเท่าไหร่เลย แต่ว่าอยากจะชวนเชิญน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ใน YouTube ไปติดตามพี่โอใน TikTok ด้วยชื่อเดียวกับชื่อ YouTube นี้นะครับ OKnitithep สำหรับใน YouTube พี่โอก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยตลกเท่าไหร่พูดอะไรค่อนข้างซีเรียสจริงจังแต่จริงๆแล้วพี่โอเป็นคนตลกนะครับ คนไทยเป็นคนตลกไปติดตามกันใน TikTok ด้วยจะได้เห็นไลฟ์สไตล์แล้วก็จะได้รู้จักตัวตนกันจริงๆ มากขึ้นนะครับ พบกันในคลิปอื่นๆครับ กดติดตาม Subscribe ไลค์วิวแชร์กดกระดิ่ง และเจอกันในเฟซชื่อเดียวกันนี้ด้วยนะครับ นิติเทพคูณค้ำสำหรับคลิปคุยเรื่องหนังไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่จะได้โพสต์นะครับ ก็คงสลับกับคลิปอื่นๆไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ